ทุกท่านดูโทรศัพท์สองเครื่องนี้นะครับ เครื่องฝั่งขวามือนะครับ เป็นเครื่องของมิจฉาชีพครับ ส่วนเครื่องทางซ้ายมือครับ คือเครื่องของผมครับ หรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปครับ ผมจำลองเหตุการณ์ว่าเครื่องมิจฉาชีพครับตอนนี้ได้ทำการควบคุมโทรศัพท์ทางไกล เครื่องของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใส่ภาพขึ้นมาแบบนี้ครับ ดูนะครับ กรมสรรพากร หมายเลข สองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบชื่อนามสกุล ห้ามใช้งานโทรศัพท์ เห็นไหมครับ ซึ่งเครื่องของผมครับ ถ้าผมจะทำอะไรครับ มันก็จะขึ้นไปที่เครื่องของมิจฉาชีพทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ นี่ครับ ถ้าผมเลื่อนไปไหน เครื่องมิจฉาชีพเขาก็จะเฝ้าสังเกตการเราว่าเราทำอะไรกับโทรศัพท์ เข้าแอปไหนคุยอะไรมีคลิปอะไรไหม ธนาคารรหัสอะไรเป็นต้นครับ ทีนี้ครับทำอะไรได้บ้าง ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้ามิจฉาชีพเขาจะเอานะครับ อันดับแรกเลยครับ Facebook ครับ Facebook ไลน์ หรือแอปที่มีการทำธุรกรรมอะไรก็ตามแต่ครับ ที่จะเป็นการขอ โอ ที พี ครับ ขอ โอ ที พี คืออะไร ดูนะครับ ผมจะเข้าไปขอ โอ ที พี ในโทรศัพท์เครื่องของผมนะครับ แล้วดูว่ามิจฉาชีพจะรู้รหัส โอ ที พี เราได้อย่างไรนะครับ นี่ครับ ผมจะล็อกอินนะครับนะผมกำลังขอ โอ ที พี ไปแล้วนะครับ ดูนะครับว่ามันจะขึ้นมาตรงไหนครับ ขอรหัส โอ ที พี เห็นไหมครับ ข้อความเด้งขึ้นมาแล้วครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า เห็นไหมครับ นี่ฮะ ข้อความเด้งขึ้นมาแล้ว อ่ะ ผมจะเข้านะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า เข้าปั๊บ เห็นไหมครับ เขาเห็นของเราหมดเลยนะครับ ว่าเราทำอะไรอยู่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ตอนนี้เขาเห็นของเราหมดว่าเราไปทำบริการอะไร ซึ่งแอปนี้เป็นแอปบริการจ่ายค่าโทรศัพท์นะครับ ผมไม่ได้เปรียบเทียบเรื่อง Facebook กับ ไลน์ ให้ดู เห็นไหมฮะ นั่นก็หมายความว่า Facebook กับ ไลน์ เขาก็สามารถดูได้ขอ โอ ที พี ได้ในจังหวะที่เราไม่อยู่ ทีนี้ครับ มันทำอะไรได้อีก ทุกท่านดูนี่ครับ ทีนี้ครับ แอปธนาคารครับ แต่แอปธนาคารนี้ให้ทุกท่านสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับ แอปธนาคารครับ เขามีระบบปิดกั้นแล้วครับ ดูนะครับ ตอนนี้สองภาพแชร์มาพร้อมกัน แต่ถ้าเราจะเข้าแอปโทรศัพท์ครับดูนะครับ ดูนะครับ ฝั่งมิจฉาชีพจะเห็นหรือเปล่าดูนะครับ ไม่เห็นครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยดูดูเวลาเรากดตัวเลขนะครับเห็นไหมครับมันจะมีสีม่วงๆขึ้นมาเห็นไหมครับ มิจฉาชีพเขาจะรู้ได้ทันทีว่าเรากดเลขอะไรจากสีม่วงๆตรงนี้แหละครับที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ครับไม่ว่าแอปไหนครับ เขาจะปิดมืดๆเอาไว้ครับแต่ปิดมืดๆนี้ไม่ใช่ว่ากดไม่ได้นะครับกดได้นะครับดูนะครับ เห็นไหมฮะม่วงๆครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะกดได้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเขารู้รหัสเราเขาก็สามารถกดได้แต่มันก็จะยาก คือตอนนี้ที่ผมทำคลิปนี้ครับผมอยากให้ทุกท่าน สบายใจได้ในระดับหนึ่งว่า ตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยไม่สามารถเห็นจอนี้แต่ถ้าเราไปแอปอื่น เขาก็สามารถเห็นจอได้เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้ ทุกธนาคารครับเขาได้ ทำการบล็อกการแชร์หน้าจอ เอาไว้เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพเขาทำงานได้ง่ายขึ้นครับ นี่ครับธนาคารกรุงไทยลองดูนะครับคือเป็นทุกธนาคารนะครับไม่ใช่เฉพาะไทยพาณิชย์กับกรุงไทยผมยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆเห็นไหมครับมันขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ไม่สามารถทำรายการต่อได้เนื่องจากตรวจพบว่าการบันทึกหน้าจอ หรือมีการบันทึกวิดีโอหน้าจอปิดแอปพลิเคชัน แล้วทางเครื่องของมิจฉาชีพก็ไม่สามารถที่จะดูได้ครับ นี่ครับ ทีนี้ครับเมื่อเราทราบแล้วว่า ระบบแอปธนาคาร ได้มีการปรับปรุง เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพสามารถแชร์หน้าจอออกไปได้แล้วทำการกดรหัสผ่านและก็โอนเงินออกไป ก็ธนาคารก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าใครตามคลิปผมอยู่ครับทุกท่านจำได้ไหมครับทุกท่านดูภาพนี้ครับ ทางซ้ายคือ DSI ปลอม ขวาคือเว็บ DSI จริง ไอตัวปลอมเนี่ยครับมันมีปุ่มให้ดาวน์โหลดด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับถัดมาครับ เป็นกรมสรรพากรปลอมครับเห็นไหมครับ ท่านยังไม่ได้ยืนยันชื่อนามสกุลกรุณาเปิดใช้งานเพื่อยืนยันการตรวจสอบกดเปิดใช้งาน ทีนี้ครับตรงนี้แหละครับที่สำคัญที่เป็นคลายแม็กเลยครับของคลิปนี้ครับทุกท่านดูนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแอปจากมิจฉาชีพนะครับ กำลังตรวจสอบชื่อนามสกุลหนึ่ง เปิดเพื่อเช็คยอดค้างชำระภาษีกดเปิด สอง เปิดเพื่อยืนยันการชำระภาษีกดเปิด สาม ให้แจ้งเตือนข้อมูลภาษีกดเปิด ไอ้ตรงนี้แหละครับมันไม่ใช่คำสั่งนี้ครับ เช่นข้อหนึ่งครับเปิดเพื่อเช็คยอดค้างชำระภาษี มันเป็นคำสั่งอื่นครับเช่น อนุญาตให้ คนแปลกหน้าเข้าไปบังคับเครื่องในโทรศัพท์เราหรือไม่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นการอนุญาตอะไรก็ตามแต่ที่โปรแกรมเมอร์มิจฉาชีพครับเขากำหนดว่าเขาต้องการจะควบคุมโทรศัพท์เราด้วยเหตุผลใด แต่เพียงแค่ว่าเขาเอาภาพนี้ครับมาหลอกเราครับ เพื่อจะให้เรากดอนุญาตครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่อนุญาตตามข้อความนี้ครับมันเป็นเป้าหมายที่โปรแกรมเมอร์ของมิจฉาชีพเขากำหนดไว้ครับ ทีนี้ครับพอเรากดเปิดทั้งหมดครับเปิดการควบคุมทั้งหมดมันก็จะมาแบบนี้ครับเหมือนที่ผมเคยทำคลิปที่ดูดเงินเกลี้ยงบัญชีครับนี่ครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบชื่อนามสกุลห้ามใช้งานโทรศัพท์ สุดท้ายพอจังหวะนี้มันขึ้นมาที่หน้าจอเรา เขาก็โอนเงินออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ฉะนั้นครับ ถ้าจะสรุปในคลิปนี้เลยก็คือ อย่าให้เขาแชร์หน้าจอนะครับก็ไปตรวจสอบเอา ผมก็มีคลิปที่มีวิธีการตรวจสอบ การแชร์หน้าจอว่าเราถูกมิจฉาชีพเนี่ยโหลดแอปหรือว่า ใช้แอปควบคุมหน้าจอเข้ามาในมือถือเราแล้วหรือยังมันมีวิธีการตรวจสอบอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมเคยทำไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องเตือนกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการเตือนภัยเฝ้าระวังสังคม ทุกท่านก็สามารถฝากข้อมูลต่างๆครับ มาที่ ไลน์ แอด @annop หรือที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอนี้ และตอนนี้ครับผมได้เปิด ไลน์ กลุ่ม Open Chat ครับเพื่อให้ทุกท่านได้แชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับมิจฉาชีพ รวมถึงพูดคุยให้กำลังใจผู้เสียหาย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าผมเอ็กต้านายอรรณพศิริศรีสวัสดีครับ